ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่มาเอางัวจากคอกของพ่อใหญ่วงนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าซ้ำเป็นงัวคอกแล้วล่ะครับพี่น้องครับมื้อนี้งัวอยู่นี่มื้อนี้เราเลี้ยงต้นโล้นพุ่นล่ะครับผม อยากจะได้ตัวใดเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันเอาเด้อครับเด้อมีแม่ลูกตัวแม่ตัวนี้คู่นี้ถือว่าแม่เฟ้มหนาใหญ่ดีนะครับเนาะเป็นลูกตัวแม่พร้อมแล้วก็ตัวใหญ่แล้วเด้อครับเด้อพร้อมกับแม่ลูกผู้ใดอยากจะได้งัวราคามินิมื้อนี้ก็มีให้นะครับแม่ลูกแม่2คู่แม่ลูกผู้คู่หนึงแล้วก็พร้อมงัวสาวตัวนั้นผู้ใดมักในเรื่องของเม็ดสีนะครับตัวแดงๆปูนนะครับเนาะถือว่าสีเด็ดเลยแล้วก็มีงัวท่อโบดให้ตัวหนึ่งนะครับ พิกัดของคอกงัวพ่อวงนะครับเด้อก็อยู่ที่บ้านเล่างงตำบลบอระบือ อำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับเดี๋ยว Boonchoo สิพาเบิ่งกันคู่นี้ฮู้ฮู้เด้อครับพี่น้องครับนี่ แม่ลูกตัวแม่ใหญ่ๆนี่แหละครับเอ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Boonchoo Channel แน่นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้องนี่ไปพูดคุยทักทายกับ ทางพ่อใหญ่วงกันครับ พ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
มื้อนี้เอางัวคอกมาขายเลยพ่อมื้อนี้
<laughs>
มื้อนี้มีมาให้พี่น้องหลายเบอร์อยู่ด้วยครับพี่น้องจังเบิ่งกันเอานะครับเนาะเอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ
082ครับ
ครับผม
300
ครับ
1538ครับ
1538นะครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับผมงัวอยู่นี่ตัวจริงๆนี่ตัวสวยงามนะครับเด้อราคาเพิ่นสิเปิดมาเท่าใดเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันนะครับเนาะ พอตัวแรกจะตัวไหนครับ
เอาอีโบสครับผม
อีโบดเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวเท่าบวกกับ
ครับ
ใส่กะน่าจะ140บวกลบเด้อครับพี่น้องครับใส่นี่ ตัวนี้ท้องไหมครับนี่
ทับมันครบรอบไปเลยครับ
โอ้เอานี่คือผสมให้เด้อครับพี่น้องครับเอาใบมีใบอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ บ่ครับใบบ่มี
ใบบ่มีโอ้นี่คมโตเต
ขมตัวครับ ขมตัวครับ
คมโตประสันครับพี่น้องครับนี่เด้อตัวนี้เป็นงัวเท่าบัวเดี๋ยวผมจะเบิ่งอีกขังหนึ่งนะครับเนาะเป็นงัวหูสั่นนะครับเด้อพี่น้อง เด้อครับ แดดกะ แต่ละแดดบุญสู้ก็ได้เห็นชัดบ่ นี่งัวได้ลูกยักษ์โตแล้วพอนี่
ลูกตัวที่3ในท้องแล้วครับผม
ตัวที่3อยู่ในท้องนะครับตำหนิบ่มีหยังดอกเนาะ
บ่ครับ
ตำหนิบ่มีเด้อครับ
นมกับบ่ติ้งครับ
นมกับบ่ติงดอกพี่น้องครับแต่ว่าโบดจัดดีตัวนี้ นะครับ นะแต่สิยางออกเมืองไทยเดี๋ยวราคายังฟังกันนะพี่น้องเด้อเป็นงัวบดจัดเต็มเนาะ นี่ นะครับ เดี๋ยวสิถามราคาให้ นะครับเนาะจอดไปดิพ่อ
ครับ
จอด
ครับจัด
จอดตัวนี้นี่เดี๋ยวนะ พ่อไอ้เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ผมเปิดไว้ 17,000ครับ
อันนี้ 17,000 นะครับเนาะ
เอารถมาใส่เอาเด้อครับเด้อ
โอ้ตัวนี้ 17,000 อันนี้บัวบังขายเลยบ่ครับ
ครับผมบอกมองขายเลยครับ
อ่ะ 17ครับพี่น้องได้ตัวใหญ่อยู่ดอกอันนี้ทับให้แล้วนะครับเนาะ
ครับ
นี่ตัวขาวโบดงามๆเลยอ่ะหัวบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งไอ้ เล็บนะครับพี่น้องครับ อ่ะหัวไม่มีตำหนิเป็น
มาย่างให้เพิ่นเบิ่งดูลูก
อ่ะเมืองไทยยางพอบัดนี้จูงยาง
มามามา
จูงเดินจูงเดิน
มาย่างมา
<coughs> เอาเดินเดินลูกเดิน อ่ะนี่อ่ะ
ไป
เบิ่งมุมนี่ 17,000 ครับพี่น้องอ่ะนี่เบิ่งไทยยาง ขาบ่ถกบ่ถอนตำหนิบ่มีดอกครับผม นี่อ่ะหางบ่ดอกบ่แซมนะครับเนาะ นี่ เด้อ เดี๋ยวจะเบิ่งทางนี้นะครับ นี่นะครับเด้อ อ่ะ 17,000 ผู้ใดหาอยู่ก็ได้ตัวใหญ่พุ่นล่ะพี่น้องครับทับให้แล้วพร้อมนะครับเนาะมาเอาเลยผู้หางัวเลี้ยงอยู่ตัวนี้ถือว่าน่าซื้อครับพี่น้องครับงัวถือเป็นตาเอาไปเลี้ยงอยู่ครับผมมาเลือกเอานะครับ นี่นะครับเด้อ นี่ มาชม บดจัดเต็มนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ้ง ตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ ค่อยๆไปดูไปทีละตัวนะครับเนาะ แดดไปเทศเลยพี่น้องแดดบดเดี๋ยวถ่าแดดแป๊บหนึ่งก่อน เอาพี่น้องครับบัดนี้ต่อไปกับสิพาเบิ้งงัวสาวตัวนี้ผู้ได้หาสีจัดๆอยู่นะครับเนาะตัวนี้เลยนะครับพี่น้องอ่ะเมื่อกี้แดดบดนี่นะก็เลยถ่ายจักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นงัวสาวที่ทับแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ทับแล้วเด้อครับเด้อทับใบอยู่น้ำผมนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นปอเช่นะครับเนาะ ทับวันที่29ตุลา66กำหนดคลอดกับ14สิงหา67กับ งัวทับแล้วก็มีใบมีหลอดโซโตแล้วครับพี่น้องครับมีน่าจะมีอยู่3ตัวนะครับเด้อผมเห็นเมื่อกี้นะครับเนาะ นี่แหละเป็นสาวท้องแรกใส่140บวกลบนะครับพี่น้องครับนี่แดงดีจัดเลยเดี๋ยวจังเบิ้งครับผมถามราคาให้ก่อนนะครับเนาะ ตัวนี้นี่ พอเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้ 30,000ครับผม
30,000ถ้วนๆพี่น้องครับถือว่าน่าสนนี่แหละสำหรับผู้ใดหาเม็ดสีแบบนี้อยู่นะครับเนาะเอาต่อรองเอาอีกนะครับ นี่ทับให้แล้วกับปอเช่นะครับ มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อเป็นงัวแดงจัดเครื่องบดนะครับพี่น้องครับเครื่องบดแล้วก็ ผู้ใดเอาไปกับมันมักให้เก่าเด้อพี่น้องตัวนี้นี่นะครับเด้อเป็นเครื่องบดเครื่องดำสีย่างจัด ต่อรองได้ตัวนี้ส่งให้ ฟรี100 โลบ่พอนี่
100 โลครับผม
ฟรี100 โลนะครับเด้อเป็นบรามันหูสั่นนะครับพี่น้องครับบรามันหูสั้นนะครับเนาะเล็บกะบ่น่าจะมีปัญหาอย่างนะครับพี่น้องครับนี่จะเห็นว่าไกลๆเลย
ผมมีตำหนิหรอกครับ
ไม่มีตำหนินะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะรอเบิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เบิ้งอีกครั้งหนึ่งหูสั้นๆนี่แหละครับแดงจัด นี่ จัดเลยนะครับเนาะ นี่นะครับผู้ใดหาตัวนี้ตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับห้องไปเพียง 30,000 เองพอเอานะครับ 30,000 ส่วนๆเพียงๆนี่แหละครับผมนี่แหละหรือผู้ใดรถมาใส่เอานะครับเนาะ รถมาแก้เอานะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่กสิรุดน่าจะรุด3ได้นะครับพี่น้องเบิ่งเอา ชีดกับกระชับสวยเลย และเป็นงัวที่มากินกินเก่งพร้อมเลยครับตัวนี้ เด็ดนะครับ ผู้ใดหาแม่บอกเอาไปเก็บเม็ดสีนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละ นี่ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับในราคา30,000ถ้วนๆนี่ไหม เม็ดสีจัดโอ้โหเชื่องๆนะครับพี่น้อง มาเลือกมาชมเอานะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะไล่ให้เบื้องทายยางนิดนึงนะครับพี่น้องเดินเอาทายยางบ่มีตำหนิก็เห็นแล้วแหละครับพี่น้อง
บ่มีเปียดมีดังดอกครับ
บดจัด บ่มีเปียกบ่มีดัง
ครับ
นี่นะครับเด้อปล่อยเลยครับบัดนี้ นี่นะครับเด้อเบื้องทายยางชัดๆนะครับบัดนี้เอา Boonchoo จะพาไปดูคู่แม่ลูกผู้ใดอยากจะเห็นนะครับพี่น้องครับ คู่นั่นเดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ เอาพี่น้องครับต่อไปเบอร์ที่3เป็นแม่ลูกตัวผู้นี่ย่างงามเลยนะครับพี่น้องครับตัวลูกเพิ่นนี่ทรงบักดีลำยาวตัวแขนตัวเต็มดีแม่ก็อ่างใหญ่ไม่แน่ใจว่าแม่ท้องไปเด้อครับพี่น้องเอารายละเอียดจังเบิ่งกันนะครับพอตัวนี้ลูกไอ้ตัวผู้นี่จักเดือนละครับ
ที่จักเดือนแล้วครับเป็น6 เดือนแล้วติ
ประมาณ5 ถึง 6 เดือนนะพี่น้องมันโตใหญ่เนาะแม่เพิ่นท้องไปครับนี่
ครับผม เป็นทับไปได้ครับผม
อันนี้ทับให้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อแม่เพิ่นเอาเป็นลูกที่ใดครับที่ทับไว้
เป็นลูกที่สองในท้องนะครับผม
ลูกที่สองลูกแรกนะครับเนาะเอามาเบิ่งใบกันมีใบมีหลอดส่วนนั่นแหละพี่น้องครับมูเอาไปนี่นะครับเนาะ ตัวนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับเด้อ ทับกับช็อกโกแลตนะครับเนาะ
ครับ
ทับวันที่26ตุลา66กำหนดคลอดกับ10สิงหา67นะครับ นี่นะครับเนาะตัวใหญ่ๆ ซื้อ2รุ่น3คู่นี้พอเปิดเท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้47,000ครับผม
47,000ได้ลูกบักงามเลยพี่น้องครับนี่ผู้ใดอยากจะได้ลูกหรืออยากได้แม่นี่เลือกเอานะครับเนาะ ซื้อ2รุ่น3ทับให้แล้วบักย่างงามเลยนะครับเดี๋ยวสิพาเบื้องหน้าตัวนี้นี่ให้ลูกย่างหนาเลยนะครับเนาะนี่แหละ หมายเลข3ใครอยากได้งวพญาวงศ์นะครับนี่มาเบื้องตัวจริงเอา เด็ดครับผมผู้ใดหาคุ้มฝูงอยู่แม่ไอ้พอตัวนี้ได้เด้อครับพี่น้องครับแม่กับใหญ่ใส่กับประมาณ145บวกลบนะครับเนาะ
ครับ
45บวกบวกคุณมั้งอ่างไงครับนะครับ เอาเบื้องมุมนี่ให้เห็นชัดๆก่อน นะครับเนาะนี่แข้งขาบ่มีปัญหาดอกครับ เบื้องเงาหางลูกกับบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง นี่เงา
ตำหนิบ่มีดอกครับบ่มีตำหนิดอก
ตำหนิไม่มีเอาเบื้องเอานะครับ นี่
นมกับบ่ติง
เอายาง
ไป
วนซ้ายไปพอนี่เดินเบื้องถ่ายยางนะครับเนาะเดี๋ยวเสียเบื้องอีกข้างนั้นครับให้พอเงี้ยวงนั่น
มาลูกมา ย่างเพิ่นเหมือนกัน
เราจูงวนซ้ายไปก่อนนะครับเนาะเดินไปพอบัดนี้
มา มา
เอาข้างนี้มาครับ
มา
นี่นะครับเด้อนี่ ข้างซ้ายของแม่ข้างซ้ายของลูกนะครับเบื้องเอา47,000ตัวนะพอ
ครับผม
47,000อันนี้ต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง
ส่งฟรี100 กิโล
ส่งฟรี100 กิโลนะครับเนาะ นี่เด้อ คู่นี่แขน นี่ถือว่าเด็ดครับพี่น้องครับคู่แม่ลูกผู้คู่นี่ผู้ใดหาอยู่เด็ดได้แหละครับผม สวยๆงามๆตอนนี้ไม่มี โอ้กล้ามเนื้อไหลหลีตัวนี้พี่น้อง หนังย่างหนานะครับเนาะนี่หนอกบักใหญ่ หนอกใหญ่ๆนี่ขนสวยๆเลย อ่ะนี่มุมอีกทีนึง อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับ3เบอร์แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเบอร์ที่4กันครับพี่น้องครับบัดนี้ เบอร์ที่4นี่เอาเบอร์ได้พอ
เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ไอ้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ
ครับ
เบิ้งมุมไกลๆครับผม พี่น้องครับมาดู คู่ต่อไปครับพี่น้องคู่นี้ก็จะเป็นราคามินินะครับเด้อคลิปนี้อาจจะตัดดูจักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าอยากให้เห็นไส้แดดชัดๆสีชัดๆนะครับอันนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ราคามินินะครับผม ตัวนี้ลูกจักเดือนแล้วครับพ่อ
4 เดือนนะครับ
ประมาณ4 เดือนนะครับพี่น้องครับตัวนี้แม่น่าจะท้องแล้วพี่น้องอันนี้บ่แน่ใจอันนี้พ่อแม่ท้องไปครับนี่
ท้องเพิ่นว่าทับมาเลยครับ
โอ้อันนี้งัวทับ
ขวมตัวขวมตัว
ขมตัวมาแล้วนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะงัวท้องนะครับตัวแม่เพิ่นพอประทันตัวนั้นบ่
บ่ครับบ่ทันได้ตรวจครับ
อันนี้ลูก4 เดือนเอาตื้อ2รุ่น3เป็นแม่ สีบักตาลนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ้งรายละเอียดกันอีกที่หนึ่งผมจะให้เบิ้งคู่นี่เบิ้ง ยืนเฮี้ยงกันอยู่ส่วนสูงในกันอาจจะประมาณ125นะครับพี่น้องครับตัวลูกเพิ่นนี่นะครับเอ้ยตัวแม่เพิ่นนี่ นี่หน้าตานี่แหละสีของแม่เพิ่นนะครับ หูหูเชื่องเชื่อง น่าจะงัวทองแล้วล่ะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวสิพา ถามราคาให้นี่ลูกเงาหางง่ายดีบดดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ เดินบนไปนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งอีกข้างหนึ่งได้อพี่น้องครับนี่ราคามินินะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับเด้อ นี่หน้าตานะครับ อ่ะ นี่นะครับเด้อ
ลูกมา
เบิ้งนี่เนี่ยลูกเอ้ยแม่เพิ่นนะครับพี่น้องเอาเบิ้งเอา นี่ นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่ทางท้ายนะครับ พวงหางนี่บักใหญ่เด้อครับ พวงหางใหญ่ๆเลย นี่เห็นละเครื่องเพิ่นนี่ไหมพี่น้องครับเครื่องคนหดนี่ไหม อ้าว นี่เด้อ เดี๋ยวจะพามาดูกันนะครับเนาะ เห็นละลูกคนจะใส่ละพี่น้องเอาลูกตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้องครับเนี่ยลูกทรงดีพร้อมนะครับเนาะ ตัวลูกเอาแม่ทางพุ่นครับอันนี้อ่ะ
มาลูกมา
นี่เด้อ นี่พอลุงเอาแม่ไปเบิ่งทางพุ่นให้นะครับนี่ตัวลูกเพิ่น นะครับ อ่ะ นี่ทายยางทาเดินบ่มีปัญหานะครับเนาะเอา
ครับ
คู่นี้พอเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
27,000ครับผม
คู่นี้27,000นะครับเด้อได้ลูกตัวแม่นะครับเนาะลูกตัวแม่ อ่ะตัวงามๆพร้อมนี่แหละตัวลูกเพิ่น27,000แม่ก็
แม่ผมก็ว่ามันติดแล้วละมันกิบมันก็
อ่ะ เนาะ ทางท่านนี่ นี่นะครับทางท่านในตรวจซื่อๆพี่น้องครับก็มีโอกาสติดละเบิ่ง
ยุ่มแล้ว
เนาะนี่27,000นะครับพี่น้องอ่ะ เบิ่งเอาชัดๆเลยบัดนี้นะครับดูชัดๆสำหรับราคาสบายกระเป๋านะครับแล้วก็ผู้ใดอยากได้งัวผูคูที่ทายมาเมื่อกี้นะครับเนาะงามๆลูกตัวนั้น เนาะแม่กับรุ่นให้คือกัน ด้านข้างของแม่เพิ่น เบิ่งมุมสูงครับพี่น้อง อ่ะไปแบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคูให้ได้ที่เด็ดปิดท้ายคลิปพี่น้องครับ อันนั้นแม่ลูกตัวแม่คมใหญ่ได้หรอครับผม นี่ผู้ใดหาแบบใดอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดู แม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับ พี่น้องครับบัดนี้กะสิพามาปิดท้ายด้วยคู่ที่เด็ด <coughs> อันนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่นะครับเด้อคลิปนี้อาจจะหยุดไว้นะครับแต่ว่าเพราะว่าผมหยุดตามขีฟ้าครับแดดบดบุญชูกะ หยุดไว้นะครับเนาะอันนี้ลูกจักเดือนครับ
ลูกสิ 4-5 เดือนวะครับ
4-5 เดือน 6 เดือนไปนี่เด้อครับพี่น้องครับแม่ตัวนี้ก็ใส่สูง100เบียด150เด้อพี่น้องเด้อแม่สดลูกสวยอันนี้แม่ท้องไหมครับพ่อ
ครับ ทับไปเลยครับ
อันนี้แม่ทับให้แล้วนะครับเนาะนี่เด้อสิพาเบิ้งใบพี่น้องครับ นี่เบิ้งใบมีใบมีหลอดให้เอ้านี่พี่น้องทับครับ ปอเช่นะครับพี่น้องครับ ทับวันที่1พฤศจิกา66กำหนดคลอดกับ31สิงหา67นั่นทางวาละตัวพยวงหลอดเสีย เห็นบ่บางหันมีครบอยู่ได้พี่น้อง3อัน นี่เดี๋ยวต้องไปหาให้เพิ่นเอาที่เสียอยู่หม่องไหนล่ะนะครับพี่น้องครับ
เอา ตายดอดเสียพันนะ
นี่เมื่อกี้มีหลอดอยู่ได้พี่น้องครับมีหลอดส่วนนั่นแหละ
ครับ
นี่คือเสียอยู่ป้านี่แหละครับผม อ่ะอันนี้ทับกับปอเช่ซื้อ2รุ่น3งัวลูกตัวที่ไหนครับนี่
ตัวที่ อยู่ในท้องตัวที่สองครับ
ตัวที่2นะครับเอาที่ถามคู่นี่ราคาคู่นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
คู่นี้ผมเปิดไว้48,000ครับผม
คู่นี้48,000ซื้อ2รุ่น3ใหญ่นะครับเอาพอเอาลูกหันหน้าไปทางพุ่นเอาลูกหันหน้าไปทางขวานิดนึงจะเห็นชัดๆนี่48,000คู่ใหญ่เด้อครับเด้อเบิ่งมุมนี่ให้เห็นชัดๆก่อน
ยกขึ้นลูกยกขึ้น
เดี๋ยวจะพาเบิ่งรายละเอียดอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ48,000นี่
ครับ
ลูกก็ที่130ได้เลยเด้อครับเด้อแม่ก็ถือว่าเบียด150นะครับเนาะเป็นงัวที่หนาเด้อครับตัวแม่เพิ่นนี่พี่น้อง แล้วก็เป็นงัวโบด ทั้งสองตัวนะครับเนาะ นี่ด้านหลังนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะอวยเบิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะอ่ะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวสิอวยให้นะครับเนาะ
ลูกมา
อวยแมวทั้งพี่พอเนี่ยอึ๊บเดี๋ยวสิเบิ้งอีกครั้งหนึ่งเอาเบิ้งหน้าไปน้ำนะครับ
มาไว้เพิ่นมึง
ดึงไปอีกดึงไปอีก ไปอีกไปอีก
มา
อ่ะนี่ก้อนที่จะแดดบดนะครับเอาปล่อยเลยครับอันนี้ อ่ะพี่น้องครับเอา48,000คู่นี่คมใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้อง เบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับเนาะ
ทิมไปหันก่อน
อ่ะ นี่นะครับเด้อ เราจะเบิ้งให้เบิ้งชัดๆนี่ตัวแม่เพิ่นหนาลึกนะครับ ลูกนี่เห็นชัดแล้วล่ะเบิ้งแม่เพิ่น ตัวนี้หนาลึกดีนะครับเนาะเบิ้งชัดๆไปเลยแม่นี่หูหูนะครับลูกกับมักบุญตะคนในพี่น้องครับนี่นะครับเนาะเบิ้งข้างซ้ายของ ตัวลูกเพิ่นเมื่อกี้ข้างซ้ายเห็นชัดหรอมั้ง เหนียว48,000ครับพี่น้องคู่นี้จัดว่าเด็ดเด้อครับพี่น้องครับ
บ่มีตำหนิหรอกครับ
ไม่มีตำหนิอยากจะได้เมื่อเลือกเอานะครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าใบหลอดตัวนี้ก็สิล้นยุ่นนี่แหละจะสิล้นหม่องไหนพี่น้องครับตอนก้อนท้ายคลิปน่ะเห็นอยู่อ่ะนี่ อ่ะ นี่แหละ พวกนมตุ่มนมติงบ่มีนะครับเนาะเอามักงัวสาวก็เอาพี่น้องครับแดงๆจัดพุ่นตัวหุ่นยางงามนะครับ คลิปนี้ของพ่อใหญ่วงจัดให้แบบงามๆเลยนะครับ อ่ะ เห็นชัดไปพี่น้อง อึ๊บอ่ะนี่เบื้องหน้าลูกหน้าแม่นะครับหัวสั้นๆนะครับเนาะปล่อยเลยครับวันนี้แล้วล่ะ มื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม